กลุ่มวิจัยที่ 1 รองศาสตราจารย์ ดร.วัชนิดาชินผา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิรินยาจันทรักษ์ กลุ่มวิจัยที่ 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วรศักดิ์เพชรวโรไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นีรนุช ผู้สันติ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิรินยาจันทรักษ์จากสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์พอลิเมอร์ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอตัวดูดซับที่ทำมาจากสารจากธรรมชาติค่ะ สิ่งแรกนะคะเป็นงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.วัชนิดาชินผานะคะ เป็นการนำวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ เช่นเส้นใยมาปรับสภาพพื้นผิวนะคะ เพื่อการนำไปใช้ในการกำจัดสีย้อมในสารละลาย อันนี้จะเป็นสีย้อมก่อนและหลังการดูดซับด้วยเส้นใย เราจะพบว่าสีของสารละลายก่อนเนี่ยจะมีความเข้ม หลังจากการดูดซับจะมีความจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถัดมานะคะเป็นการใช้แป้งมันสำปะหลัง ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากท้องตลาดนะคะ อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังที่เรารู้จักทั่วๆไปนำมาสังเคราะห์เป็นเจลดูดซับยิ่งยวด นี่เป็นขนาดของเจลดูดซับก่อนที่จะไปดูดซับของเหลวนะคะ เราจะพบว่าเมื่อนำไปดูดซับเนี่ยขนาดจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นี่เป็นตัวอย่างสีย้อมทั้ง 3 ชนิด โดยที่เราจะพบว่าหลังจากการดูดซับเนี่ยสีของสีย้อมก่อนและหลัง มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็จะสามารถเห็นได้ว่า สารที่มาจากธรรมชาติทั่วๆไปทั้งแป้งมันสำปะหลังแล้วก็เส้นใยพวกนี้ค่ะ สามารถนำมาใช้ในการทำให้เป็น สิ่งที่เพิ่มคูณมูลค่าของสารตั้งต้นของมัน โดยที่เราจะต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์พอลิเมอร์เข้ามาแทรกด้วย ถ้ายังไงสนใจมาเรียนกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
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 พี่ส้มค่ะ
พี่มิ้นค่ะ
พวกเราสองคนนะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มวิจัย Energy and Material Sustainability Research Group ค่ะ โดยกลุ่มวิจัยของเรานะคะ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวรศักดิ์เพชรวโรไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์นิรนุชผู้สันติเป็นหัวหน้ากลุ่มวิจัยค่ะ
ค่ะโดยในกลุ่มวิจัยของเรานะคะทำการศึกษาเกี่ยวกับพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะ โดยจะมุ่งเน้นไปเป็นชนิด polylactic acid ค่ะ หรือ PLA ค่ะ โดยในโปรเจกต์ของเรานะคะ จะมีการศึกษาตั้งแต่กระบวนการปรับปรุงสมบัติของพลาสติก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ รวมถึงการจัดการกับขยะพลาสติกหลังจากสิ้นสุดกระบวนการใช้งานค่ะ
ค่ะ โดยหนึ่งในตัวอย่างที่เราจะมาให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงพลาสติกของเรานะคะ ให้มีการหนุนไฟมากยิ่งขึ้น น้องๆทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าปกติแล้วพลาสติกมันจุดติดไฟได้ง่ายมาก แล้วเมื่อมันจุดติดไฟมันจะทำให้เกิดการลามไฟไปยังวัสดุอื่น ซึ่งนั่นอันตรายอย่างมากค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ พี่จะเอาตัวอย่างให้ดูซึ่งเราทำได้แล้ว จากการที่เราพลาสติกนะคะ ลามไฟง่าย วันนี้มันจะไม่ลามไฟค่ะ และมันอาจจะไม่ติดไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำให้ดู อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างตัวนี้นะคะ จะเป็นโพลีโพรพิลีนค่ะ หรือวัสดุที่เราใช้ทั่วๆไปเนาะอันนี้เป็นของพี่ส้มเองค่ะ ที่เราปรับปรุงให้น้องเขาหน่วงไฟแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ส้มจะใช้เป็น cotton pad นะคะ หรือสำลีที่เราใช้เช็ดหน้านี่แหละมาเป็นตัวแทนพี่ส้มจะวางไว้ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะลามไฟไปยังสำลีของเราไหมเนาะ อะค่ะ นี่เป็นเปลวไฟของเราเนาะเปลวไฟอย่างรุนแรงเดี๋ยวเราจะมาลองเผากันดูค่ะ เอาเลยนะ นี่นะคะ เป็นพลาสติกทั่ว ๆ ไปเนาะ เห็นไหมคะว่ามันจะติดไฟอยู่เรื่อยๆเนาะ ไฟนะคะ จากวัสดุทั่วไปเนี่ย ของพี่ส้มดูของพี่ส้มสิมันยังไม่ติดไฟเลยนะคะ ยังไงของพี่ส้มก็ไม่ติดไฟและยังอยู่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่พี่ส้มปรับปรุงได้และถ้าเกิดเราทำได้อย่างนี้นะคะ ชีวิตเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
พี่ส้มได้โชว์ไปแล้วนะคะ จะเป็นการปรับปรุงพลาสติกเพื่อนำมาใช้งานนะคะ และในส่วนของพี่มินนะคะ ได้มีการนำขยะพลาสติกเหล่านี้นะคะ หรือขยะที่สิ้นสุดการใช้งานนะคะ ไปผ่านกระบวนการไพโรไลซิสค่ะ เพื่อเปลี่ยนจากขยะพลาสติกไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงค่ะ โดยที่กระบวนการไพโรไลซิสนะคะ สามารถเปลี่ยนจากขยะพลาสติกไปเป็นน้ำมันเบนซินหรือดีเซลได้นั่นเองค่ะ
ก็เห็นแล้วนะคะว่างานของกลุ่มวิจัยเราเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนเนาะแล้วก็น่าตื่นเต้นมาก ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้มากกว่านี้ติดต่อมาได้เลย เราก็รีบเรียนให้จบ รีบเรียนม.ปลายให้จบเนาะแล้วมาร่วมงานกันค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ